นี่เราอยู่กับโทน วันนี้เราอยู่กับ Tone Family อีกครั้ง
ที่เข้าไอซียู
อืม
เฮ้ยเฉลยมาแล้ว
ไปกันเลยกันเลยข้างบนข้างบน
Are you freaking kidding me?
ไม่ใช่
เราอยู่กับ
เหลือตั้งหก
โทนเนอร์ Tone Family อีกแล้ว
ผีช่วยด้วย
รออะไร
แกเนียนขนาดนั้นเหลือแล้วครูบอดีแกคิดว่าแกเนียนขนาดนั้นหรือเปล่าอะฮะ
ก็เนียนนะฉันก็เนียนอยู่นะ
วันนี้เราจะเล่นเป็น ผู้คุมศึกโหดกันฮะ
ไว้นี่ก็ยิงมั่วเลยไปแล้ว
เก้าอี้โดดได้เก้าอี้โดดได้วิ่งกองกองกอง
โอ้ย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 
ตายบอกว่าเนียนดีแล้วอุ้ยไม่ต้นไม้เอา
เปิดไปเอาอะไรจุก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 ครับจุก
ไม่อะ
จุกจุกนี่
เลย
จุกแล้วจุกอีกจุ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 กเหนื่อย
นี่เติมเงินอันนี้ โอ พี เกิน
นี่ก็
เฮ้ย โอกาสสองเปอร์เซ็นต์จะบ้าหรือเปล่า
แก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 ยิงจะแบบแก
บิชอป
ห้าสี่
อันนี้ให้หมุน
เฮ้ยเหลือตั้งหกคนเหลือตั้งหกคน
อันนี้โอ พี เกิน
หกคนทำไมมันยากจังเลยอะ
อันนี้ปืนจริงแน่นอน
เฮ้ยมีคนยิง
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
sniper มาจากเกมพาร์ท
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ยิงมั่วเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยโกงคุณบอดี้ใช้โปรใช้โปร
คุณคุณ เดินได้
Oh my god. เฮ้ยตะกร้าตะกร้า
ใคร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 
เราจะได้เล่นเป็นผู้ซ่อนหรือคนหากันแน่นอน
ใครเนี่ยฮะ
ตะกร้า
เฉลยแล้วแกยัง
ตัวแรกเลย
ก็มันเฉลยแล้วเห็นแกยังนิ่งอยู่นี่ก็เลยยิง
มัน
เฮ้ย Seeker เออ
ทิ้งเลย
มันโกงคุณบอดี้มันโกง
Hiker
ไม่ได้โกงมันมีเฉลยไง
ยายแพ้
เย้ ชนะโอ้ซ่อนอีกแล้วเออ
ซ่อนให้เนียนนะถ้าเจอเมื่อไหร่ละโดนแน่
ชนะแน่นอนตานี้โหแล้วเขาเขายังวิ่งกันอยู่เลยอ่ะ
อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ยโอ้เนี่ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรมันไม่อยู่ตรงนี้อะไรยังขยับมั่วตัวยังไม่หยุดอีกมานี่
ตาถั่ว
แอบเนียนอยู่
ไอ้หัวโล้นไอ้ตาถั่ว
เจ้าหมีเราเนียนอยู่
ถั่วเหลืองเดินได้ ถั่วเหลืองเดินได้ วายถั่วเหลืองเดินได้ถั่วเหลืองเดินได้
เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วเห็นปะ
ให้เจอนะ
ถั่วเหลืองเดินได้
นะ อะไรเนี่ย
โอ้ย โดนรู้ตำแหน่งแล้วโดนรู้ตำแหน่ง
โอ้ย อุ้ยมันจริงจังมันจริงจังว่าก
ถั่วเหลืองเดินได้ถั่วเหลืองเดินได้อย่าให้มัน
มันจริง
แล้วเขาจะตายเพื่อ
ชนะอย่าให้มันชนะจะต่อตอร์ปิโด
มันจริงจังว่ากอ่ะเมื่อกี้
อย่าให้มันชนะเร็วจะต่อตอร์ปิโด
<laughs> มันจริงจังว่ากอ่ะ
รู้ได้ไง
โอ้ shit
เฉลยมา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 นี่
เรียบร้อย โอเคฉันยิงได้อยู่
เอาเพื่อตาย
ว่าตาน
เหลือแค่มัน
อย่าให้เจอกันนี่
อย่าให้มันชนะอย่าให้มันชนะ
อยู่มันอยู่ห้องเก้าอี้มันอยู่ห้องเก้าอี้มันอยู่ห้องเก้าอี้
โอเคไปก่อน
ไปไหนไปไหนไปไปไหน
ฉันบังให้ฉันบังให้
อันนี้ผีใช่ไหมไปไหนไปไหนไปไหน
ฉันบังให้
ไปไหนแล้ว
ขอบคุณเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฉันบังให้ฉันบังให้
ไอ้ใครเนี่ย
ไม่เห็นนะ
โอ้ย
ไม่เห็นนะ
ฝืนคืนชีพเลยเจ้าหมีนั่นแหละ
อ่ะแบบนี้ก็ได้เหรอ
เออฟื้นคืนชีพก่อนแป๊บนึง
ไม่มีใครเห็นนะ
มีผีด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะเฉลยว่าเราอยู่ไหน
เหลือหนึ่งคนหนึ่งคน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยเรียบร้อย
ไม่รู้ใช่ไหม โอเคไม่รู้ไม่รู้
มันจริงจังว่ากอ่ะเจ้าหมีกลัวเดี๋ยว
โอเคมันไม่รู้มันไม่รู้
มันจริงจังไง ว้าได้ซ่อนได้ซ่อนเฮ้ยพวกเรา
โอ้
แต่ละอะไร
ไปไปไปโอ้โห
เออเกียงไอ้เกียงไอ้เกียงไอ้เกียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น ทำไมเป็นของใหญ่ๆทั้งนั้นเอ้ยไปตั้งตั้งแคมป์กันตั้งแคมป์กัน
ครับอะไรครับอะไรครับ
เออเออเอาแคมป์มาแคมป์มาพวกแกไปไหนอ่ะ
ฉันอยู่กับแก
แคมป์ไฟนะแคมป์ไฟนะ
ใช่ใช่นี่เห็นไหม
ไอ้แคมไป
ฉันอยู่แคมป์ไฟ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมีเป็นแคมป์
เอาแฮกเกมเหรอ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
อ้าว ตายกันหมดเนี่ยแหละจบ จบ
<laughs> โคตรแย่
บาย
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอวายวายวายกากว่ะ easy เว้ย วายยังตีไม่ได้ เย้ชนะแล้วเว้ย มีดาบไฟโอ้โหโคตรแพง
เรียนจบแล้วจะไปทำอะไร
อันนี้ โอ พี แต่ว่ามันต้องหมุน
ก็เรียนสูงๆไง
โหนอนเลยเหรอ
จบมาจะได้เป็นเจ้า
ไปนอนในศพเลยเหรอจะรั่ว
หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์
ยิม
ก็ดีนะ
ถ้าเราเป็น วี ไอ พี เราจะได้ของฟรีๆแบบนี้ แต่เราไม่เป็น วี ไอ พี ของเรา จะเป็นอะไร โอ้ <laughs> ดีห้ามันไม่รู้ตัว
นายต้องสู้ดิวะ ก็ดีนะ ก็ดีนะ ก็ดีนะ
เดทหนึ่งแน่นอน วิตาหนึ่งว่ะ
ไม่ร้องนะแม่ ทุกคนมีฝัน ก็ดีนะ
อ้าว
หนูไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
แล้วมันโดนรูด้วยโคตรแย่
หนูจะไปซื้อบริษัทเทสลา
ไหนตัวดีไหนเออเออ
ไปสร้างจรวดไปดาว
โคตรแย่
ก็ดีนะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> โดนอย่างฟรีฟรี
ใหม่สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy คำเล็กๆแต่จัดจ้านด้วยรสชาติที่ยิ่งใหญ่ เผ็ด มัน หอมหอยเชลล์ อร่อย ใหม่สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์
เฮ้ยพี่ ผมว่าเรามาลองทำกันอีกแบบนะ ทำให้มันดีขึ้นนะพี่ ก็ดีนะ
อีกครั้ง
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นข้างบนแล้วเห็นข้างบน
ความอร่อยด้วยรสชาติที่ยิ่งใหญ่เหมือนลาวาภูเขาไฟ
อืมอืม
เผ็ด มัน หอมหอยเชลล์ ใหม่สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และยังมีอีกหนึ่งรสที่เราพยายามใส่เนียนๆไว้ในนั้น
อืม
ติ้ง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 รสสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่วอูมามิ
ก็ดีนะ
โดน
เอาละตอนนี้เราอยู่ map หนึ่งนะครับที่เน้นการเอาชีวิตรอดนั่นเอง
ทำไมเขาโคตรเก่งเกิน
เกิดมาปุ๊บก็ไม่เจอใครเลย
<coughs> ได้หมดฟรีๆเราจะ
น่าน่าจะ random map มาแหละและสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ
ได้อะไร ให้เงินหนึ่งพันโอเค
เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นที่มีหูที่กลางใหญ่มหึมาเท่าหน้า
ให้ไปฟรี
แล้วก็มีสี่ขาเดิน เราก็มีแถบพลังงานกดชิปวิ่ง
ๆเราได้ปืน
มันก็จะมี stamina นะครับถ้าเราใช้หมดน่าจะเดินช้า
มาฟรีๆเพราะเรามีปืน
แล้วก็มีไฟฉายอ่า
เหมือนเกมเหมือนในปืนสควิดเกมอ่ะ
มันสามารถเปิดได้ ไม่รู้ว่ามันกลัวไฟฉายหรือเปล่านะ แล้วก็จะมีเวลาอยู่ข้างบน ซึ่งจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเวลาที่อยู่รอดตอนนี้เราสี่นาทีแล้วที่อยู่รอดใน map นี้นะครับ เอ้ยแต่เดินไปมันมีคลื่น หรือว่ามันเป็นคลื่นเสียงหรือเปล่า ไหน ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆมัน
ไอคนนี้โคตรจะเล่นเก่งเกินกลุ่มไหนก่อน
มันไม่ได้ยิน มันไม่ได้ยิน โอเค เข้าใจละ ฉันว่านะ มันน่าจะเป็น ถ้าเข้าใกล้มัน มันน่าจะได้ยินเสียง
โอ้
เดานะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องเอาชีวิตรอดโดยการหาเสบียงอาหารแน่เลย
ฮักแกน
เพราะว่ามันมีสุขภาพอะไรต่างๆ อุ้ย คุณยาย
อ้าวเจ้าต่อตอร์ปิโดแกอ๋อแกอยู่นี่เหรออี
ใช่
เมื่อกี้ฉันน่ะเจอเพื่อนด้วย
ใคร
นี่นี่นี่เจ้าหัวโลน
นั่นไง
เนี่ย
หัวโลน
ฉันเองเนี่ยแหละ
แล้วเจ้าหมีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้หายไปไหน
ฉันยังหาไม่เจอเลยอ่ะ
เฮ้ย ฉันเจอดิ ดูโคมไฟ เป็นไง
ว้าวตะเกียงสวยมากเลย
อู้ตายหนึ่ง
ใช่ เอ้ย เดี๋ยว พระอาทิตย์กำลังจะตกอ๋อ
ใช่
ข้างบนคือเวลาเหรอ
ใช่กำลังคือเวลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ถ้ามืดแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันน่าจะออกไล่ล่า
พวกนี้มันจะขยับหรือเปล่าอ่ะ
มันจะขยับเหรอเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเร็ว
นี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว หลบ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 
ถอนถอนคุณยายถอน
ได้ได้ได้ขอขอปัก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 
เร็วๆปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ทุกคนไว้เจ้าหมี ว้ายเจ้าหมีแกเอาตัวอะไรมาเนี่ย ว้าย ไฟเจ้าบ้าเอ้ยว้าย แก
มีมาโอ้ความยิ่งใหญ่
เจ้าตัวแสบ เจ้าตัวแสบ
ระเบิดไปแล้วเนี่ย
เจ้าบ้าเจ้าบ้าเอามาทำไม
โอ้ย
ยิ่งใหญ่บ้าอะไรเรา ฉันเกิดมาใหม่แล้วแสดงว่าตอนคืนอันตรายโอเคเรารู้แล้วทุกคน
อันตรายมากเลยว่าค่ะ
ทำไมปืนซื้อไม่ได้อ่ะเฮ้ยปืนอ๋อปืนมันต้องซื้อเหรออ่ะเราใช้อันนี้เป็นอาวุธได้นะครับเดี๋ยวนะแล้วมันมืดมากเลยลงท่ออุ้ยลงท่อได้ลงท่อน่าจะปลอดภัยทุกคน
โอ้โหขับบิดมาเลย
นี่ชั้นใต้ดินนะครับมันจะไม่มีตัวนั้นเลยโอ้อย่างนี้ก็สบายไม่มีเลยนะครับในท่ออ่ามาสำรวจท่ออุ้ยนี่อาหารเหรอเก็บก่อนขนมเผื่อเป็นเสบียงได้นะครับเราต้องหาเสบียงนะเกมเนี้ยตอนนี้เวลาสามทุ่มแล้ว
บีสุดหลายนัดอยู่ปืนไม่โดน
ค้อน น่าจะเอาไว้แบบกันเมื่อกี้ที่เออไม่แต่เมื่อกี้กันไม่อยู่เลยเจ้าหมีมาทีแต่เราต้องตามหาทุกคนก่อนนะเพราะว่ามันแรนดอมเกิดอ่ะโหในท่อเงียบมากทุกคนไหนดูซิถ้าเราข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นล่ะอุ้ยเจอเงินเงินน่าจะเอาไปซื้อปืนได้ เรียบร้อยเราฟาร์มในนี้ก่อนอุ้ย แล้วบอกไม่เจอนั่นไงฉันเจอแล้วมันอยู่นี่ เราค่อยๆเดิน มานี่ มานี่เก็บเสบียงอ๋อเก็บได้แค่สี่ช่องเหรอโอเคแล้วเราขึ้นไปดีกว่าน่ากลัวไปละขึ้นไปข้างบนไปหาเพื่อนๆก่อนโอ้อยู่ในป่าซะด้วยบ้านหลังนี้ล่ะบ้านหลังนี้มีอะไรฟาร์มมั่งอืม มันเป็นเมืองแห่งความเงียบจริงๆทุกคน ดูสิ บนถนนเขาไม่เจอใครเลยอุ้ย อุ้ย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 หนีก่อนหนีก่อน
ฮ่า
นี่ท่อที่เราขึ้นมา แล้วถ้าเรามาฝั่งนี้ล่ะถนนฝั่งนี้อ่ะเราตามเอ่อไฟนี้ไปแล้วกันทุกคน ตามทางเลยเราจะเข้าไปที่ตัวเมืองนะเพื่อไปหาเงินแล้วก็เสบียง ขึ้นเนินนี้ไป นี่ตามโคมไฟนี้ไปเลยนะครับแสงสว่าง เฮ้ยตรงนี้ก็มีท่อ เฮ้ยสัตว์ประหลาดมันตีใครอยู่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ทุกคน
เจ้าเด็กคนแรกอีกแล้วเหรอ
มันตีมั่วๆอยู่แสดงว่ามันมองไม่เห็นเรามันฟังแค่เสียงแต่มันตาม
โอ้โหไม่น่าตายคนแรกเลย
มีปัญหาคาใจให้ฟิตออโต้รับจบด้วยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการด้วยหัวใจ ฟิตรับจบทุกเรื่องคาใจ
เรื่องท้าทายมีได้ทุกวัน ทุกโชว์ต้องเต็มที่ บทต้องอ่านลึกหน้าท่าต้องเลิศทำเต็มที่แล้วดื่มดีน่านมถั่วเหลืองผสมธัญพืช พร้อมประโยชน์ดีๆ เลือกดื่มสิ่งดีๆ มันต้องดีน่า
ตาบอดอ๋อเข้าใจแล้วใครสร้างบ้านอยู่ในนี้เนี่ยเอ้าทำอะไรกันเนี่ย
ตาย
เปิดซิ
ไม่ได้
ไม่ได้เปิดไม่ได้มันล็อกแล้ว
ไม่เอาไม่เปิดไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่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 
เพื่อนอยู่ใกล้ๆห้องเรา
เข้าทางไหนได้บ้างเนี่ย
เนี่ยมุดมุดรูมามุดมาแกทำอะไรเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ตีไม่ได้เหรอเปิดไงเปิดเปิดได้ด้วยเหรอ
ไงเนี่ย แกไปทุบดิรออะไรเล่าฮะ
คนหาไม่รู้เราอยู่ไหน
เอาเหรอเอาเหรอไม้เนี่ย
ทุบ ทุบทุบทุบ
ตีไม่ได้แล้วขังตัวเองแล้วพวกแกตายในนั้นแหละ
เดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าใครตายก่อน
อะไรเนี่ย
ถ้าแกอยากจะเข้ามาแกไปหาของกินมาให้ฉันเดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้
นี่ฉันมีอยู่ของกินอ่ะ
ไหนเดี๋ยวเปิดประตูให้แป๊บนึง
โอ้โอ้
เนี่ยของกิน
เปิดได้ใหญ่พอดี
ถูกแล้ว
ของกินอยู่เนี่ย
ไม่รู้
แล้วเดี๋ยวมันกินหมดแล้วรีบเปิดแล้วเปิดยังไงเนี่ย
<laughs> กด drop นี่ drop drop อาหารให้เพื่อนได้
ใครจะตายอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วโอเค
มาเอาอาหารมาก่อนแล้วเดี๋ยวตายแล้ว
ได้ได้ได้อ่ะฉัน drop ให้อยู่นี่ออกมาเองแล้วกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
แล้ว ไหนอ่ะ ออกไม่ได้ แกจะบ้าเหรอออกไม่ได้ดูดิ
นี่ drop ไปอ่ะ drop ไปให้นี่อ่ะ
มาใกล้หน่อย
เดี๋ยวนะ
เอามา ไอ้บ้าดูดิแกจะปิดทำบ้าอะไรเยอะแยะ
ดีที่เรายังมีชีวิตรอด
เดี๋ยวนะเฮ้ยแล้วสัตว์ประหลาดหายไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยตีห้าแล้วทุกคน
เช้าแล้วเหรอ
ใช่แล้วในนี้มีเอ่อผ้าพันแผลให้ซื้อโอเคอ๋อใน
อุ้ยเราเนียนอยู่
มีแบนบิดเปล่า
นี้นะ มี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 ในนี้เป็น safe zone เหรออ๋อพยาบาลที่นี่สถาน
เธอ
โอ้สแปม
พยาบาล
safe zone save เงินด้วยนะ
เออ save เงินด้วยอ๋อตรงนี้เป็นสถานพยาบาลเนี่ยเฮ้ยสัตว์ประหลาดหายจริงนะเนี่ยดวงอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ววู้ฮู้
นี่จะเช้าแล้ว
เย้ชนะแล้วเว้ย
เฮ้ยสัตว์ประหลาดตายต่อหน้าต่อตาฉันเลยเมื่อกี้
วายหูหาไม่หาไม่เจอว่ะ
ฉันโดนพระอาทิตย์เหรอ
เฮ้ยบอสอยู่
โอเค
อุ้ยว้าย อุ้ยเดี๋ยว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 อย่าไล่ฉันอย่าไล่จุกจุกบัสเตอร์ จุกบัสเตอร์โอ้ยพลังชีวิตฉันกระโดดเข้ากระโดดกระโดดอย่า
มีออปปี้ให้เล่นด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันทำลาย อีกจุกจุกแหวะ ตาย โอเคเราเก็บ item ก่อนเฮ้ยหรือว่าถ้ามันเข้าตรงไม้กางเขนนั้นเขตไม้กางเขนมันจะตายเหรอ
โอ้โหอย่างยากอะ ข้างหน้าเราจะใช้ปืนอะไร
ไปแล้ววิ่ง วิ่งเลย วิ่งเลย ตัวไผ่ตัวมันเด้อ
ว้า
One eternity later.
นี่พวกเราอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้โห
ย้ายกันไปหมดแล้วตอนนี้ฉันหลงป่าแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดแกอยู่ไหนแกพอใบ้ให้ฉันได้ไหมฮะ
อยู่ในเมืองอ่ะ
เมืองอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะมีจะมีโอ้ยเจ้าบ้ายายตกใจหมดเลย
ไอ้ผู้หาอยู่ตรงนู้น อ่ะ
ทำได้
แกไม่ได้ตรงอื่นเลยฉันจะหาเจ้าต่อตอร์ปิโด
หาไม่เจอหรอกแกตาถั่วแกนี่
เจอเจ้าต่อเจ้าต่อฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วนี่มาว่าฉันตาถั่วฉันเจอปั๊บเล
นี่เห็นไหมมาแล้วมาแล้วจะต่อตอร์ปิโดเออมันเดินตามแสงไฟฉันว่าเหอะ
ดี มันอยู่ตรงนั้นเป็น มันอยู่ตรงนั้นเป็นฝูงเลยเห็นไหม
ไหนไหนไหนเฮ้ย
นั่นน่ะ
สามตัวพอดีเลยเราสู้กับมันได้อยู่เนี่ยสามสามแปด
ตีอยู่เหรอ จะหวีมันเดินไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไปกันก่อน
แล้วเจ้าหมีแกมีอาวุธเหรอ
ว้าย เฮ้ยตีอ๋อ
อันนี้มันเกียร์นะมันชอบใช้มีด
เฮ้ยรู้แล้ว หิ่งห้อยบ้าอะไรล่ะ หิ่งห้อยบ้าอะไรล่ะ เฮ้ยรู้แล้วพลังมันจะอ่อนลงตอนอยู่แดด
อ๋อ มันจะตายง่าย
ตอนเช้าอ่ะมันพลังมันอ่อนลง นี่ถ้าเราอ่อนลงเป็นไงโอ้โห
ปืนยิงแล้วปืนยิงแล้ว
หิ่งห้อยบ้าอะไรเลิกเล่นก่อน
ดูสิหิ่งห้อย
ยังไม่ช่วยตีเลยมามานี่เลยเองเองมานี่เลย นี่โรงพยาบาลอยู่นี่ เฮ้ยข้างหลัง
ไหนไหนไหน
อ๋อ
โอ้ย เฮ้ย
ทำไมมันมาเยอะจังเลยปี
นั่นน่ะดิใช้ของเงิน
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
ว้ายมาอีกแล้ว
ด้วย
อะไรเยอะแยะเนี่ย
เรา
อะไรเนี่ยมามาเป็นตัวประกอบ
เฮ้ย
แล้วเหรอ เออเขาจบกันแล้ว นี่แป๊บหนึ่งนะโอ้ใช้ร้อยหนึ่งเลยเหรอผ้าพันแผลอะ
อ๋อ
เจ้าหวีแกอยู่ไหน แกไปนอนเลย มันเข้าโรงพยาบาลได้ด้วยเหรอ
เจ้าต่อตอร์ปิโดจะตายแล้วจะตายแล้ว
ฉันเหลือสามอ่ะ ว้าย
เจ้าต่อตอร์ปิโดจะตายแล้วมาเดี๋ยวฉันช่วยกันนะ
อืม
เดี๋ยวนะทำไม มันรู้ได้ไงเราอยู่ในนี้
กูหาโอ้ยคนหนึ่ง
มันมาแล้ว
กูมาดิไม่ตีเลยอ่ะเลือดเต็มอ่ะ
ตีอยู่ ตีอยู่เนี่ย
มามาโอ้ยยายเลือดจะหมดแล้ว มา
โอเคเลิกลอยแล้ว
เรียบร้อยแกนี่วิ่งวิ่งวิ่งแกนี่วิ่ง
ยอมตายฟรีๆเลย
ยายหมดยาย
แกนี่วิ่งวิ่งเลยแกนี่
ยายหมดแรงแล้วช่วยด้วย
ไรยังไม่เดิน
เหงาเหรอ
ยอมตายฟรีๆอ่ะ
นี่เนี่ยฟาดมันฟาดมัน
เหงาเหรอ
แป๊บหนึ่งฉันซื้อคาตานะก่อน
มาเร็วมาเร็ว
อยู่ตรงนู้นมาอยู่ตรงนู้น
น้อยตัวน้อยส่วนคุณมันก็เป็นหิ่งห้อยเยี่ยม
ฉันซื้อคาตานะแล้วไม่เห็นขึ้นมาเลย
ไอ้เนี่ยเชื่อไหมเปล่า
ไหนมาดิ เรียกมาเลยมันอ่อนอยู่ตอนเช้าอ่ะ
เอ้ย
นี่แน่
โอ้ปืนกลเหรอ กูปืนรัวหมดนี่คือปืนรัว
เฮ้ยทำไมมันทำไมมันอึดขึ้นอ่ะหรือว่ามันเริ่มเย็นแล้ว ว้าย เฮ้ยมาจากไหน
ไงสปอนก็ต่อตอร์ปิโดสปอนมา
ข้างหลังแกนี่
เฮ้ยมันมาเยอะเลยมันมาเยอะเลยเจ้าหมี
สปอนมันสปอน
โอ้เพียบเลย
ไม
วิ่งเลยพ่วกเรา
ไม่กลัวโอ้โอ้ my god ตายเร็ว
เลิกเล่นเถอะแบบเนี้ย
ภูมิแพ้ป้องกันได้ นมแม่มีส่วนผสมหลักเป็น เอช เอลดความเสี่ยงภูมิแพ้ได้
อยู่ข้างบนกันอยู่ข้างบนกัน
เอส มัมคลับ
ออนไลน์เน็ตบ้านระดับหนึ่งแรงเพื่อทุกคน มาพร้อมเราเตอร์ Wi-Fi เจ็ด เทคโนโลยีไฮโลแรงกว่าเดิมอีกเล่นเกมลื่นสุดดูคอนโทรลได้สะดวกที่มีความสนุกทั้งหนังกีฬา
อยู่ข้างบนกันเหรอ คือมันขึ้นไปยังไงวะข้างบนอ่ะ
ซีรีส์ทรูออนไลน์เชื่อมต่อทุกคนไว้ด้วยกันสมัครเลย
ไม่เว้ย
อืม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 
โว้ย เฮ้ยได้ดาบแล้วอ๋อต้องเปิดไฟทุกคนไฟฉายเราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ค้อนเฮ้ยคุณยาย
ฟันมากเลย
ยายได้ดาบแล้วบังเอิญเจอดาบฟรีในบ้าน
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่ฉันบังเอิญเจอ
เมื่อกี้ซื้อไปแล้วอะ
อ่ะงั้นไม่เป็นไรจะต่อตอร์ปิโดไปช่วยกันฟันมันดีกว่าไหมมันเจอยากอยู่นะแต่ละบ้านเนี่ย
เออมันตีใครอยู่ล่ะ
ตีฉันไงแหละ
เฮ้ย
ว้าย
อืม
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
อืม
สบายมาก สบายมาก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 
สบายแล้ว
แต่ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในหลุม อยู่ในท่อ
เออไม่บอกเลยอ่ะ
นี่ไงเจอแล้วจะต่อตอร์ปิโดแค่หันมาหาฉันหน่อย
เฮ้ยปีศาจข้างหลังระวัง
ข้างหลังนี่ไงนี่ไง
ค่ะ
เฮ้ยข้างหลังนี่วิ่งมาวิ่งมาวิ่งวิ่งเร็วมากเลยอ่ะตอนเนี้ยนี่แน่นี่แน่
เจ้าหมี ไม่เพราะว่ามันอยู่ไอ้นี่ไง มันอยู่ใต้ดินมันไม่โดนมันไม่โดนพระอาทิตย์ เนี่ยมันกระโดดเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันโหดมากตอนเนี้ย
มันก็ไปไป
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
โดดกระโดดกระโดดติดท่อ
อ้าวเฮ้ย
ท่อติดท่อ
แล้วเราจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงอ่ะ
ติดท่อใส่ฉันทำไมเจ้าหมี
ดูดูดูหน่อย อุ้ยรีเบน
มาไม้สองดาบสองตอนนี้เรา
แล้วแต่ฉัน ฉันเอาชีวิตรอดได้
อู้อู้
หกนาทีแล้วอ่ะได้หกนาทีแล้วหรือว่าเราต้องหาบ้านนี่ไง
เอ้ย
ก็คือเราต้องหาบ้านเอาชีวิตรอดอ่ะให้นานที่สุด
โหโคตรเอาเรื่องหมดแล้วนะ
ไปแล้วไปนี่เรามาอยู่บ้านหลังนี้ไหมอะต่อ
แล้วเราก็ปิดชั้นล่าง
ข้างล่าง
ใช่เราปิดชั้นล่างปิดไงอ่ะ
นี่เป็นไงสวยไหม
อ๋ออย่างนี้
ลากลากไปเรื่อย
ก็ปิดได้เรื่อยๆนี่
ใช่ปิดไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็เดี๋ยวพังบ้านได้อยู่
เออนั่นน่ะดิเราจะปิดเพื่อ
ไม่รู้ปิดไป
โหแต่ตรงนี้โล่งงั้นเราปิดตรงนี้ดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ปิดไปเลย
ได้หน้าต่างนี้แต่ชั้นบนไม่ต้องปิดมั้งมันน่าจะไม่ถึงจะได้กระโดดลงหาได้ถ้ามันเข้ามา
เออ ชั้นบนชั้นบนได้นะเจ้าต่อตอร์ปิโด
จริงเหรอ
เอ๊ะขึ้นชั้นบนเลย
ไม่เคยเห็นอ่ะ เนี่ยอ่ะฉันอยู่ชั้นบนเฮ้ยมีดาบข้างบนด้วยเจ้าหมี
จริงเหรอจริงเหรอข้างบนด้วยเหรอ
ใช่ ดาบแรงมากแต่ฉันน่ะใช้ดาบไงซื้อ Robux ไปแล้ว ว้ายดวงอาทิตย์ตกแล้วทุกคน
อาทิตย์ตกแล้วจะต่อตอร์ปิโด
ใช่ใช่ใช่อย่าส่งเสียงนะ
ได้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 
มันยังไม่มามันอยู่ข้างล่างเหรอแล้วข้างบนน่ะ
ข้างบนข้างบนยังไม่มาข้างบนเมื่อกี้ยัง
อุ้ยใครทำเสียงอะไรเมื่อกี้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่ยาย ตุ้ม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 
เจ้าหมี แกตอกไม้เหรอ
โดดเจ้าหมีอย่ากระโดด
แกตอกไม้เหรอเจ้าหมีแล้วแล้วแก
เรียกไป
แล้วแกออกไปตรงต้นไม้ <laughs> ทางไหวเหรออุ้ยเดีย ไปด้วยดิ
เอาไว้ไม่ได้ไป
ไปไงอ่ะ
ไปไปไม่ไหวไปแต่ที่โบดีไม่ขึ้นกันมันไม่ขึ้น
เฮ้ยดูด้วย
เฮ้ยตกอ่ะ
ดูด้วยอยู่ไหนเนี่ย เรียบร้อย
เรียบร้อยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
ช่วยด้วย ทำไงอ่ะปีนขึ้นไปอ่ะ
พวกเราเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลง
แกกระโดดไหมปีนขึ้นมา
ขอบคุณสำหรับ ที่ทุกคนนั้นดูช่องกับไปทวน
เออ
เรือที่ Tone Fam Tone Family บอกลาก่อนนะ
ตาเจมา
บ๊ายบาย
ยาสตรีระดับโลก
เหนื่อยชะมัดเลยนะ